GaoGame กราบสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องของเราใครไม่เก๋าแต่เราเก๋าพ่อเราคือ GaoGame วันนี้มาดูเกม SLAM DUNK MOBILE กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากที่ผมเก็บเพชรอัพสกิลอันที่สองของเซนโดได้แล้วมาดูกันครับผู้เล่นของผมเซนโดตัวนี้ โอ้ย ใช้เวลาในการอัพนานมากนะครับผมอัพไปได้ถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสกิลหนึ่งสกิลอธิบายไปแล้วต่อ สามพัน เพชรนะครับ วันหนึ่งก็เก็บได้ประมาณสองร้อยเกือบสองร้อยเพชรนะครับสิบวันก็ สามพัน เพชรต่อหนึ่งสกิลผมใช้เวลาอัพสกิลสองอันเนี่ยอันที่สองเนี่ยใช้รวมกันแล้วยี่สิบวันจะเป็นเดือนแล้ว อดทนยาวนานมากจะเติมก็เติมไม่ได้โดยสภาพเศรษฐกิจตอนนี้โอ้ ยยากจนข้นแค้นเหลือเกินไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปดูได้เลยครับตรงพรสวรรค์ อ่าสกิลที่ผมอัพไปบัดหมาดเลยครับนั่นก็คือสกิล layup นี่ครับอันนี้ครับ double layup นะครับเป็นการ layup สลับมือครับเอาไว้หลอกล่อคู่ต่อสู้นั่นก็คือเหมือนของเขาว่าครับที่ dunk สองจังหวะแต่อันนี้จะเป็น layup สองจังหวะแทนนะครับอ่านอกจากอันนี้ที่เป็นจำเป็นต้องใช้แล้วนะครับผมคิดว่าสกิลที่จำเป็นต้องใช้อันนึงก็คือสกิลการจ่ายบอลสวยๆนะครับนี่ผมก็ไล่อัพหมดเลยนี่ครับอ่าที่จำเป็นเพราะว่านี่ครับจ่ายบอลสวยๆมันเพิ่ม อัตราชูตที่ว่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสองแต้มแล้วก็สามแต้มด้วยนะครับให้กับเพื่อนที่เราได้รับบอลจากเซนโดนั่นเองครับแล้วก็สกิลอีกอันหนึ่งก็คือสกิล Fade Away นี่ครับตัวนี้นะครับนี่ที่จำเป็นต้องใช้อันนี้อันอันนี้คือสกิลที่ผมอัพอันแรกเลยครับแล้วก็มาอัพอันที่สองคือสกิล layup นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าในโหมดฝึกซ้อมการ ชูต fadeaway รวมไปถึงท่าสกิลที่ผมเพิ่งอัพไปเมื่อกี้ก็คือ layup สองจังหวะนั่นเองครับว่าจะใช้ตอนไหนยังไงครับไปติดตามรับชมได้เลยครับ โอเคครับมาถึงโหมดการฝึกแล้วนะครับเซนโดจะมีอยู่ สองโหมดนะครับนั่นคือโหมด forward นะครับแล้วก็โหมด การ์ดนะครับเวลากดเปลี่ยนแล้วก็กดปุ่มขวาสุดสกิลขวาสุดนะครับอ่า สกิลที่ผมอัพมาเมื่อกี้นะครับนั่นคือสกิลของโหมด forward นะครับคือสกิลหนึ่งเองครับกดหนึ่งครั้งจะเป็น layup ธรรมดาปกตินะครับนี่อ่านี่กดสองครั้งนะครับก็จะเป็น double cut ที่ผมอัพมาถ้ากดหนึ่งครั้งอ่าก็จะเป็น layup ปกติอ่านี่ครับ นี่ผมขอเอาบอลก่อน นี่บล็อกก่อนนะครับแต่ถ้ากดสองครั้งต้นเส้นหัวกะโหลกนะครับ ระยะ skill หนึ่งของเซนโดอยู่ตรงนี้นะครับหัวกะโหลกตรงนี้นะครับที่ผมเดินอยู่ตรงนี้นะถ้ากดสองครั้ง นี่ครับ นี่จะเป็น double clutch นั่นเองครับสวยงามมากนะครับเวลาเวลาใช้ก็เอาไปใช้รวมกับเลี้ยงแหวกมายา skill สามหนึ่งครับกดเลี้ยงแหวกก่อนแล้วก็ layup นี่ครับ อ่า เลี้ยงแหวก layup นี่ครับไม่ว่าจะเป็น layup ธรรมดาหรือเลี้ยงแหวก double clutch นี่เอาไว้หลอกได้นะครับแต่ก็เสี่ยงเสี่ยงที่จะโดนตบครับเพราะว่าถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่อัพ skill บล็อกมาเยอะเนี่ยเรามีสิทธิ์โดนตบนะครับดังนั้นผมจึงเลือกที่จะใช้ skill วงนอกเป็น skill แรกที่อยากจะอัพนะครับนั่นก็คือเลี้ยงแหวกมายาแล้วก็ fadeaway นะครับอย่างที่ผมสอนไปนะครับกดเลี้ยงแหวกมายากดการ์ดทันทีแล้วก็กด skill หนึ่งครับนี่ครับ อ่า นี่เห็นไหมครับโอกาสที่เราจะโดนบล็อกยากอยู่ครับ อ่า แล้วก็ อ่านะครับแล้วก็เป็นโหมด โหมด forward ถ้าเราเลี้ยงบุก skill สามก็จะเป็นเลี้ยงบุกเข้าไปข้างในนี่ครับแล้วก็ถอยหลัง fade away นี่ครับประมาณนี้นะครับโอเคครับมาพูดถึงการ defense ด้วยอันนี้หลักสำคัญเลยนะครับเวลาเราอยู่ในโหมด forward เนี่ย เอ้ยเราอยู่ในโหมดการ์ดเนี่ย อัตราการบล็อกเราจะเป็น skill ต่างจากออกไปนะครับเห็นไหมจะเป็นพุ่งตัวบล็อกครับ ผมว่ามันจะบล็อกได้ง่ายกว่าได้ง่ายกว่าโหมดอ่า forward นะครับถ้าโหมด forward เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบ rebound อย่างเดียวบล็อกอย่างเดียวนี่ครับอ่าผมให้มันก่อนถ้าเรียกเปลี่ยนโหมดเนี่ยเป็นโหมดบล็อกมันจะเป็นรูปพุ่งบล็อกครับนะเดี๋ยวผมลองให้ ให้มัน อ่ารีบชูสักแก อ่าเอาไปฉันจะบล็อกแก นี่เน่เห็นไหมครับกระเด็นเลยอ่าอีกรอบนึงไปเอามา ไปเอามา ไปเอามา อ่าเอาไปอ่าฉันจะให้แกเอาไปอ่าส่วนเรื่อง การชุดวงนอกครับไปดูได้นะครับเซนโดคลิปเซนโดของผมคลิปแรกเลย นะครับอันนี้ผมจะพูดถึงการใช้ skill สองแล้วก็ skill หนึ่ง dunk เอ่อ layup สองครั้งแล้วก็การบล็อกครับผมอ่าโอเคครับเดี๋ยวไปดูในเกมครับว่าผมอัพ skill เพิ่มมาอีกหนึ่งอันแล้วจะช่วยในเรื่องการบุกมากแค่ไหนครับติดตามรับชมได้เลยครับโอเคครับมาเจอกันใน rank นะครับทีมของผมก็จะมี โฮงูเละนะครับมีลุคว่ามีผมเซนโดครับเป็นตัวทำแต้มทั้งหมดเลยนะครับเกมนี้ผมชนะแน่นอนครับเพราะว่าผมมีกิจง่ายมาร่วมด้วยโฮงูเละกิจง่ายนั่นเองครับผมมาดูตัวเกมครับว่ารูปแบบเกมจะเป็นยังไงหลังจากที่ผมอัพ skill ไปแล้วจะใช้ประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหนครับสกุลงิกับลุคว่าทีมผมจัมบอลนะครับ ปาบฝ่ายเขาได้บอลนั่นเองครับผมก็ด้อมๆมองๆข้างในนะครับ ปึ๊บ อ่าเขา dunk นะ rebound ฝั่งเรา rebound ได้ผมออกข้างนอกครับข้างนอกผมก็ลองใช้ double clutch เลยเห็นไหมครับได้แต้มนะครับหลอกเขาได้นะครับ อ่า ต่อไปเขาได้บุกแล้วครับ ก็เป็นสึงิส่งให้เซนโดของเขา อ่ามีอย่างงี้ของเขายึกยึกยักยักยึกยึกยักยึกยักจับชุดไปโดนรบกวนครับ rebound ฝั่งเรา rebound ได้อีกแล้วนะครับโอ้โดนมิงิฉกไปได้นะครับสกุลงิของเขาส่งคืนเซนโดเซนโด มีอย่างงี้จะทำยังไงเซนโดอีกรอบนึงเซนโด jump shoot fadeaway ข้างหลังไม่เข้าครับสกุลงิเขา rebound ได้อีกรอบ ผมบล็อกไปเลยครับโอ้โห นี่ครับหลังจากที่ อธิบายไปเมื่อกี้ได้ใช้ประโยชน์เลยครับบล็อกทันควรแต่เขาก็ ชูดลงอยู่ดีผมได้บุกอีกหนึ่งรอบนะครับผมก็ส่ง skill ให้ลูคาวาใช้ skill dunk สลับมือนะครับหรือว่า dunk สองจังหวะนั่นเองครับผมก็ได้ assist ไป อ่ายิกยัก ผมตบมีอย่างนี้ได้อีกรอบหนึ่งครับอย่างที่บอกว่า skill ถ้าบล็อกของการ์ดอ่ะสุดยอดจริงๆครับไปลองฝึกดูครับ อย่างนี้อีกแล้วขยะหรือเปล่าส่งให้เซนโด ผมไม่ทันจริงๆครับจังหวะนี้เพราะผมต้องยืนยืนคุมกลางครับเพราะว่าไม่มี center นะครับ ผมเลยให้ เน้นที่ลูโคว่าทำแต้มนะครับ จังหวะนี้ลูโคว่าก็ ใช้ dunk สองจังหวะไปอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ดูเชิงเชิงผมก็อยู่ข้างในผมบล็อก สกุลงี้ได้อีกรอบหนึ่งครับผม ผมว่าเป็นตัวเข้าเครื่องเลยครับบล็อกก็ดีจังหวะนี้ผม จะทำ double clutch นะครับเขาจับจังหวะได้แล้วนะ <laughs> โดนบล็อกไปอีกหนึ่งรอบ เซนโดของเขาใหม่แล้วส่งคืนไม่อย่างงี้วางชุดๆไม่ลงครับนะฮะสกิงีเขา อือหือมิอย่างงี้ก็
俺ならいつでもブロックできると思ったのか。
ลดเร็วเส้นเหลือเกินนะครับบล็อกชุดไปได้อีกหนึ่งรอบผมบล็อกไม่ทันนะครับจังหวะนี้ ผม double clutch ไปอีกโดนบล็อกไปอีกรอบ
全国ナンバーワン。
ผมว่าผมจะเลิกใช้ละ <laughs> เพราะว่าเขาเริ่มจับจังหวะได้แล้วนะครับผมก็อาจจะเปลี่ยน การเล่นเป็นวงนอกแทนครับจังหวะนี้ครับผมก็ส่งคืนออกข้างนอกก่อน อ่า ตรงนี้ กิจงานของเราชุดไม่เข้านะครับผมก็จังหวะนี้จังที่เขาด้อมๆมองๆผมรีบ layup จังหวะเดียวไปเลยครับเพราะว่าผมกลัวสองจังหวะแล้วเขาจับจังหวะได้ ผมบล็อกไปอีกหนึ่งรอบโอ้โหสรุปว่าตอนนี้ผมเป็นเซนเตอร์หรือเปล่าเนี่ยบล็อกหลายรอบซะเหลือเกินอ่ะส่งคืน ยิกยักเอายังไม่ออกจากเส้นสามแต้มยังไม่มีใครออกอ่ะออกแล้วครับ จังหวะนี้ลูกเขาว่า dunk สองจังหวะไปนะครับ สรุปได้ใช้ประโยชน์สองรอบแรกนะครับพอเริ่มจะจังหวะได้แล้ว double clutch ไอ้ double clutch ของเรานะครับแต่ไม่เป็นไรผม up skill วงนอกไว้ละ ฟืบเรารบกวนได้นะครับผม rebound ได้นะครับ อ่าฟืบส่งให้ผมผมจึกยึกยักยักใช้ทำไม่ตายเลยครับ
こうでなくちゃいかん。
ปาบ เรียบร้อย ต่อเลยครับอ่าดูการบุกของฝั่งเขาบ้างมีอย่างนี้มีอย่างนี้ส่งให้เซนโดเขาชุด โล่งๆเลยครับ ไม่เป็นไรฝั่งเราบุกได้แล้วตามถึงนำถึงสี่แต้มนะครับเขาตามของเราสี่แต้มตรงนี้ลูกเขาว่าทำแต้มอีกรอบหนึ่งแล้วครับ กลายเป็นหกแต้มแล้วเล่นสบายๆหน่อย เออเราสั่งแล้วส่งเวลาหน่อยเว้ยส่งเวลาหน่อยเว้ย อ่าส่งยักยัก เซนโดเซนโดเรามายะผมบล็อกไม่ทันครับรวดเร็วเสียเหลือเกิน อ่ามาดูการบุกของทีมผมอีกรอบนึง อ่าผมขอบอลแล้วส่งมา ส่งมาแบ่งกันบ้างแบ่งกันทำแต้มบ้างอ่าพูดเป็นคำผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าแล้วก็ชูด fadeaway เพราะผมคิดว่าจังหวะนี้เข้าไปในอาจมีสิทธิ์โดนบล็อกได้นะครับผมก็เลยใช้ skill แหวกมายา fadeaway ไปเลยนะครับแล้วก็ลงด้วยจังหวะนี้ผมบล็อกอีกรอบนึง <laughs> ผมเล่นเป็นอะไรกันแน่เนี่ย อ่า เฟิบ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 แล้วก็หลอก layup จังหวะแรกไปนะครับสลับไปมาครับให้เขาจับจังหวะไม่ค่อยได้นะครับเทคนิคการเล่นของผม สองจังหวะบ้างหนึ่งจังหวะบ้าง fadeaway บ้าง ulti ของ ซากุระงิบล็อกไม่ได้จริงๆ จังหวะนี้เราแอบชูดกิจงานของเราทำแต้มได้เท่าไหร่กิจงาน ปึ๊บจังหวะนี้ผมบล็อกไปอีกรอบนึงโอ้โห
死ぬほど練習してこい。
อ่าส่งออกมาข้างนอกผมยิงยักปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วก็ fade ครับไม่กล้าเข้าครับแล้วก็ลงด้วย นะครับเพราะว่าเห็นซากุระงิเขาอยู่ตรงใต้แป้นพอดีนะครับ ปึ๊บตัดบอลได้อือหือเสียดาย ยี่สิบวินาทีสุดท้ายผมบล็อกไปอีกรอบหนึ่ง
つもりなら死ぬほど練習してこい。
โอ้ยแชมป์การบล็อก ลูกว่าบล็อกอีกรอบหนึ่ง ปาบ ปาบแปดวินาทีสุดท้าย อ่าจะเป็นการบุกครั้งสุดท้ายหรือเปล่าครับผมได้บอลอยู่ตรงนี้ ส่งให้ โอเละเข้าแล้วกินไงผมยิงเข้าแล้ว โอ้ยสงสารแท้จังหวะสุดท้ายส่งให้มิยางิชุดเกือบสามแต้มลงไปครับจบเกมครับเกมนี้นะครับ อ่าใช้ประโยชน์ได้นะครับกับ skill double cut ของเซนโดนะครับแต่ก็ต้องดูทีมด้วยครับว่าเขามีตัวบล็อกตัวอะไรหรือเปล่าแล้วก็ประยุกต์เอาครับว่าเราจะใช้สองแต้มแหวกเข้าข้างในหรือ fadeaway ออกด้านนอกครับอ่าครับผมผมก็ได้ เอ็ม วี พี อีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับกับเซนโดที่ผมไม่ได้ใช้เงินเติมเลยใช้ความอดทนอย่างเดียวแล้วครับ <laughs> ในการ โอ้รอสกิลที่สองมาเกือบเดือนเลยครับยังไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGameขออนุญาตกราบลาไปณที่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ